ขอกราบ เรียนถามความเป็นมาเป็นไปของ ศาลา 111 ปีชาตกาลสมเด็จย่า ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ขอ อาราธนาพระเดชพระคุณ เล่าความเป็นมาเป็นไปให้กับญาติโยมได้ทราบด้วยครับผมขออาราธนาครับ
ขออนุโมทนาในไมตรีจิตของท่านพระครูภาวนาพิธาน ที่ เสียสละเวลาเดินทางมาร่วมพิธี ทำบุญฉลองหอประชุม111พรรษาสมเด็จย่าชาตกลานุสรณ์เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปี 2009 ปีค.ศ. 2009 ก็คือ เป็นปีที่สมเด็จย่า จะครบ111 ปี ได้ถามท่านทูตสินถู ท่านทูตสินสู่ท่านผู้หญิงทัศนวลัยบอกว่าอยากจะสร้างหอประชุมปีนั้นเป็นปี 2009 พอดี อยากจะสร้างหอประชุม ซึ่งถ้านับแล้วก็ขอให้เป็น111 พรรษาสมเด็จย่าชาตกลานุสรณ์ ทีนี้บังเอิญว่า ก็เป็นปีที่น่าจะเป็นมหามงคล110 พรรษานี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ตอนนั้นก็จะได้111 พรรษา ทีนี้ท่านทูตท่านก็บอกว่า ในฐานะที่ผมเคยมาเป็นในเลขาเอกด้วยแล้วก็ต่อมาก็มาดำรงตำแหน่งเป็น เอกอัครราชทูตที่นี่ สิ่งที่เราปรารถนาว่าอยากจะทำอะไรก็สุดแท้แต่มันจะไม่ตรงตามที่เราต้องการบางทีอาจจะเลื่อนไปสัก 2-3 ปี 4 ปี 5 ปีก็สุดแท้แต่ ถ้ารัฐบาลสวิสนี่เขาจะพิจารณาถ้าเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ เขาก็จะเก็บเอาไปพิจารณา จะใช้เวลาหน่อยแล้วเขาอาจจะแจ้งข่าวเรามาทีหลังอาจจะล่าช้าไปไม่ตรงกับ 2009 ท่านว่าอย่างนั้นทีนี้ก็รอ กลายเป็นว่าค.ศ. 2014 เขาก็เลยอนุญาตทีนี้พวกเราเมื่ออนุญาตแล้วพวกเราก็เตรียมการ นั่นแหละครับจึงเป็นเหตุให้มีศาลาหลังนี้ขึ้นมาซึ่งใช้เวลาพอสมควรประมาณ4 ปี 5 ปีจึงสำเร็จครับ แต่กองทุนที่ใช้จ่ายไปก็ประมาณ 8,500,000 สวิสฟรังก์เป็นช่วงระยะที่ผมกลับ ไปดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดที่วัดยานนาวาก็เลยทำให้ทางวัดก็ต้อง ได้ หาเงินส่วนอื่นและแม้กระทั่งเงินมูลนิธิของสมเด็จย่าที่พระองค์ทรงตั้งไว้เป็นมูลนิธิประจำวัดศรีนครินทรวรามนี่ก็ได้เอาเงินส่วนนั้นมาใช้ด้วยแต่อย่างไรเสียก็ดีก็ได้แจ้งให้คณะกรรมการได้ทราบแล้วว่าเมื่อเราสามารถที่จะ หากองหาเงินมาทดแทนได้ หลังจากที่ได้สร้างหอประชุมนี้เสร็จก็น่าจะมีประโยชน์ไม่น้อยก็ค่อยทดแทนไปก็แล้วกัน เพราะว่าเงินกองทุนที่เป็นมูลนิธินั้นเราต้อง เก็บไว้เพราะกองทุนนี้เป็นพระราชดำริขององค์สมเด็จย่าที่พระองค์ทรงโปรดประทาน กองทุนมาทั้งหมด 236,964 สวิสฟรังก์ อันนี้แหละที่พระองค์ทรงโปรดประทานมาแล้วก็ระบุไว้ว่าจำนวน 90,000 สวิสฟรังก์ขอให้ตั้งเป็นมูลนิธิ ของวัดไทยขึ้นมาท่านว่าอย่างนั้นแต่ก็เลยเปลี่ยนจากมูลนิธิของวัดไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาเป็น มูลนิธิสมเด็จย่าเพื่อวัดศรีนครินทรวรารามนะเพราะนั้น ความเป็นมาของคำว่า111 พรรษาสมเด็จย่ากาลานุสรณ์นั้นก็คือปี 2009 เนี่ยพระองค์ท่านจะทรงมีพระชน 111 พรรษาพอดีเราก็เลยเอานามที่เป็นมหามงคลนี่มาใช้เป็นอนุสรณ์เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี หรือสิ่งที่พระองค์ท่านทรงสนพระทัย ที่จะทำให้ วัดนี้ เป็นมาเป็นไปอย่างนี้นะ ตอนแรกเกี่ยวกับการสร้างหอประชุมนี้ก็โดยคำนึงถึงว่า ผมได้คิด เมื่ออยู่ที่นี่มาประมาณ2 ปีเศษๆก็ เลยตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่า ถ้าหากจะสร้างวัดขึ้นมามันก็ควรที่ จะมีความพร้อม ประมาณ5 ปีอยู่ที่บาสสตอปนั้น ได้สะสม เงินเพื่อที่จะหาสถานที่ที่สำคัญ ที่ว่าสำคัญนั้นก็หมายความว่าต้องเป็นที่สถานที่ที่อยู่ในใจกลางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อก่อนนี้อยู่ที่ซูริก อยู่ที่หมู่บ้านบัสสตอปเป็นสำนักสงฆ์ชั่วคราวที่นั่นก็เลยเมื่อรวบรวมปัจจัยมาได้พอสมควรก็เลยหาซื้อที่ดินบังเอิญว่าเราเดินทางมาดูแถวนี้ก็เห็นว่าที่นี่เหมาะสมแล้วก็สถานที่ตรงนี้ตอนนั้น ที่ดินแปลงนี้ซื้อ ได้ในตารางเมตรละ300สวิสฟรังก์ ทีนี้ก็ มันมีเนื้อที่ราวๆ 2,400
ครับ
2,400 ตารางเมตรเราก็เลยซื้อเอาไว้ต่อมาก็มีผู้ประกาศขาย อีกเราก็เลยซื้อรวมแล้วเป็นที่ดินทั้งหมดนี่7 ไร่เศษครับตอนแรกก็ประมาณ4 ไร่เศษ ต่อมาก็เราก็เลยได้ที่ดินแปลงนี้ขึ้นมาทั้งสองแห่งแปลงที่สร้างหอประชุมสมเด็จย่านี้เป็นแปลงใหม่ซึ่งใหญ่กว่าของเก่า
ครับ
นะ7 ไร่กับ2 งานเรื่อยทำนองนี้แหละนะ เนี่ยก็ ถือว่าเป็นพระบารมีธรรมขององค์สมเด็จย่าที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยลูกหลานไทยที่อยู่ที่นี่ ตอนแรก เราก็คิดว่า คงจะ ไม่สามารถทำอะไรได้ดีเท่าที่ควรแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาทุกอย่างก็รู้สึกเปิดเผยขึ้นมาแล้วก็เบ่งบานขึ้นมาเรื่อยๆถ้าอย่างไรหอประชุมสมเด็จย่าสำเร็จเสร็จสิ้นลงก็โดยอาศัยพระบารมีธรรมขององค์สมเด็จย่าที่พระองค์ท่าน ทรงเห็นความสำคัญของวัด อยากจะให้ วัดนี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกหลานไทยหรือใครก็แล้วแต่ที่สนใจในพุทธศาสนาก็มีผู้มาเรียนกรรมฐาน ในวันจันทร์กับวันพฤหัสเป็นวันที่เรา สอนกรรมฐาน สำหรับผู้จะเรียกว่า beginners คือพวกที่เริ่มต้น beginners of learning meditation นี่
ครับ
เราก็ได้สอนในวันจันทร์หรือวันพฤหัสใครจะมาวันจันทร์ก็มาวันจันทร์แล้วก็มาวันพฤหัสก็มาวันพฤหัส และเสร็จแล้วเมื่อเขาเรียนจบหลักสูตรซึ่งเราใช้ อยู่ราวๆ ประมาณ2 เดือนครึ่งเพื่อที่จะสอนให้ รู้ว่าจะนั่งสมาธิอย่างไรจะเดินจงกรมอย่างไรเดินจงกรมมีถึง6ขั้นตอนของการเดินจงกรม อันนี้ก็เราก็สอนจนเขาเข้าใจแล้วจึงเมื่อเขาเรียนจบหลักสูตรของเราแล้วนี่เราก็ให้เขามาร่วมปฏิบัติ กับผู้ที่ เรียนจบต้นๆแล้วที่เขาเคยมาเรียนก่อนเขาก็มาปฏิบัติอยู่เป็นประจำก็คือวันอังคารกับวันพุธ ใครจะมาวันพุธก็มาวันพุธใครจะมาวันอังคารก็วันอังคารรวมๆแล้วในแต่ละสัปดาห์ก็อยู่ราวๆประมาณ ว่า17-8 คนถึง15คนครับที่มาจะเป็นวัน
ครับผม
อังคารหรือวันพุธก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็ถือว่า
ก็สรุปตอนนี้ก็ถือว่าศาลานี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปประมาณ 95% ที่เหลือเราก็จะเป็นโครงการไปภายหน้าก็คือทำกำแพงล้อมไว้
95% ใช่ครับ
นะครับให้มันมีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็หลังจากกำแพงเสร็จก็คงจะเป็นเจาะอุโมงค์
เจาะอุโมงค์ครับ
เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในการเดิน
คือหมายความว่ามันเท่าที่จำได้ก็คือ
เชื่อมกัน
เมื่อเขาให้เจาะอุโมงค์ได้ คุณนิกกี้ซึ่งเป็นเลขา ของวัดสมัยก่อนนี่ก็พูดว่าจำได้อยู่ว่าทำได้ก็ดีเพราะว่ารัฐบาลเขาให้โอกาสแล้วเพราะเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้ เราไม่ทราบว่ากลางค่ำกลางคืนจะมีอะไรที่ไม่สวยไม่งามเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราไหมเวลาเราจัดงานใหญ่ๆ
ครับ
เมื่อจะขนข้าวขนของกลับมาที่ กุฏิหรือที่ตัววัดเนี่ยนะ
ครับ
ที่เพราะว่ามันต้องเดินผ่านถนนที่นี่กลางค่ำกลางคืนมันจะสะดวกไหมจะดีไหมถ้าเราลอดใต้ถุน อาคารหลังนั้น
เชื่อมมาที่พระอุโบสถ
เชื่อมมาที่พระอุโบสถมันก็เป็นอยู่เป็นเรื่องภายในของพวกเรา
ครับผมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีผมก็ยอมรับความคิดของคุณนิกกี้ในส่วนนี้ครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ สอบถามข้อมูล
ครับ
ที่มีความสำคัญกับญาติโยมชุมชนคนไทยที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเฉลิมฉลองอาคารเฉลิมพระเกียรติหอประชุม111พรรษา สมเด็จย่าชาตกาลานุสรณ์นะครับ
ครับครับ
ก็คง กิจกรรมจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 นะครับก็คือวันเสาร์แล้วก็วันที่
ครับ
30 วันอาทิตย์ 2 วันต่อเนื่องกัน
ครับ ครับ
ก็ ถือว่าเป็นงานสำคัญเดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็ผมจะได้เสริมเพิ่มเติมในภายหลัง
ก็มีอันหนึ่งก็คือก็อยากจะฝากไว้ก็คือว่า ทางวัด <coughs> ได้ เปิดโอกาสให้ใครก็สุดแท้แต่ไม่เพียงแต่ว่าเป็นชาวไทยเราเท่านั้นแม้กระทั่งชาว ชาติอื่นๆที่อยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาอยากจะมาทำบุญอยากจะมา ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของเขาที่วัด ที่หอประชุมของเรานี่ก็ย่อมจะทำได้ได้ทราบว่ามีชาวศรีลังกากับชาวกัมพูชาเคยมาขอเช่าแล้ว
ครับ
ครับก็ถือว่า ในนามคณะสงฆ์วัดศรีนครินทร์ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านเหล่านั้น ถ้า จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานหรือเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญอุทิศให้กับ ญาติมิตรของท่านเหล่านั้นก็สามารถทำได้ในที่นี้ ขอตั้งกัลยาณจิตอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันพึงมารวมกันเป็นตปะเดชะปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้นิราศร้างห่างหายภัยพิบัติอุปัตวันตรายมีพลานามัยสมบูรณ์มีสติปัญญาดี และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณคุณสารสมบัติธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยและประกอบชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านเทอญ